การโดนข้อหาหมิ่นประมาทเนี่ย ตั้งแต่ปีหกห้านะครับ เรามีการต่อสู้ บางคนอาจจะคิดว่าข้อหาหมิ่นประมาทของลุงอัจฉริยะเนี่ย ก็หมิ่นประมาทเฉยๆไม่ใช่อะไรผมจะบอกให้นะครับ คือหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเลย ที่สามารถพิสูจน์ว่าแตงโมอยู่ที่ไหนเอางี้ดีกว่า แตงโมอยู่ที่ไหนคืนนั้นเอางี้ดีกว่า แตงโมทำอะไรอยู่ที่นั่นแต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวให้ดีไอเป็นคำตอบ ให้ดีไอไปตอบเอาแต่ผมจะไล่ไทม์ไลน์เอาว่าสิ่งที่ลุงอัดพิสูจน์เนี่ย เนื้อหาคำพิพากษาเนี่ยห้าสิบเอ็ดแผ่นเนี่ยมีอะไรบ้าง หนึ่ง บาดแผลที่ต้นขาขวาแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ ลุงอัดพิสูจน์ เพราะว่าในคำพิพากษาของคดีหลักเนี่ยนะครับเขาบอกว่าบาดแผลที่ต้นขาขวาแตงโมเนี่ยมันเข้าได้กับใบกับกับใบพัดเรือ เออ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าใครมาใครมาวินิจฉัยเรื่องบาดแผลที่ต้นขาขวาแตงโม สอง ถ้าใครย้อนเข้าไปดูใน YouTube นะครับ สรุปสำนวนคดีแตงโมนะครับ วันที่วันที่สรุปสำนวนคดีแตงโมนะครับ เขาบอกว่า เรือจะผ่านสะพานซังฮีเห็นแซนดี้นั่งอยู่ท้ายเรือในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาที แต่เวลาจริงๆนะครับมันคือเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ตอรอแถลงหลอกลวงประชาชน ผมกล้าพูดเพราะในคำพิพากษาระบุชัดเจน